สรุปคณิตประถมที่ใช้เรียนต่อม.ต้นชุดที่ 1 เรื่องของตัวประกอบใน EP ที่ 6 ในตอนนี้ครับเราก็ยังอยู่กันที่เรื่องของการแยกตัวประกอบและเป็นวิธีที่พี่ถาใช้งานจริงก็คือการแยกต้นไม้ครับแล้วก็ส่วนตัวพี่ถานะโคตรดีเลยวิธีนี้ทำได้เร็วกว่าตัวเลขใหญ่ๆก็ทำได้ไวกว่าด้วยใครหาเลขไม่เก่งเนี่ยใช้แยกต้นไม้ก็น่าจะ work กว่าด้วยซ้ำอ่ะมาดูกันเลยครับการแยกตัวประกอบด้วยการแยกต้นไม้เนี่ยจงแยกตัวประกอบของ240พอเลขเริ่มขึ้นหลักร้อยในความเป็นจริงพอตั้งหารสั้นมันก็ค่อนข้างมีปัญหาพอสมควรแต่ถ้าใช้แยกต้นไม้เนี่ยโดยเฉพาะเลขบางตัวมันจะง่ายเช่นเลขที่ลงท้ายด้วย0เนี่ยนะครับผมยังไงยังไงมันต้องมีการคูณ10แน่ๆถ้าเราแยกต้นไม้เนี่ย240พี่ถาจะแยกมาก่อนที่24คูณ10ก็จะแยกออกมาแล้วพอแยกแบบนี้จะเห็นว่าตัวเลขมันลดลงเยอะมากนั่งหาแป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จแล้ว อย่าง 24 ก็ไปนั่งคิดเอ๊ะตัวอะไรคูณกันได้ 24 ซึ่งถ้ามันอยู่ในแม่สูตรคูณที่เด็กๆจะต้องท่องได้ค่อนข้างแม่นแล้วเนี่ย มันน่าจะนึกได้หลายตัวเลยล่ะ อะไรน่าคูณกันได้ 24 แล้วแต่ว่าจะนึกตัวไหนออกมาเลย อย่างอันนี้พี่ถาเลือก6คูณ4 24 มา แล้วเลข6เนี่ยง่ายเลยถูกไหมครับ เพราะ6คือ2คูณ3ตัวนี้แยกได้แบบเดียว 4 ก็ง่ายเช่นเดียวกัน เพราะมันคือ2คูณ2ก็จะจบเลย หรือแม้แต่10ครับ เลข10เนี่ยก็คือ2คูณ5ครับแยกแป๊บเดียวก็เสร็จแบบนี้ เนี่ยพอเรานั่งแยกออกมาการแยกต้นไม้ข้อดีของมันคือมันจะทำให้ตัวเลขบางตัวบางทีมันก็คิดได้เร็วมากเช่นลงท้ายด้วย0ก็ต้องมีคูณ10แหละเอ้ย24อยู่ในแม่สูตรคูณแป๊บๆเราแยกได้เร็วขึ้นแหละแยกแบบนี้แป๊บเดียวเสร็จเลยแค่อาจจะต้องใช้พื้นที่เขียนสักนิดนึงแล้วก็ที่คุณครูหลายคนเขาไม่ชอบสอนนะเพราะว่ามันดูเป็นวิธีทำที่ไม่เป็นระเบียบแล้วมั้งมันเขียนแสดงวิธีทำไม่สวยแต่ตอนนี้เราไม่เอาสวยแล้วเราเอาประสิทธิภาพสิเพื่อนถูกไหมเพราะว่าเราจะเอามันไปใช้เรียนต่อม.ต้นเราไม่เอาสวยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวสุดท้ายตอนตอบเนี่ยไอ้240เนี่ยมันก็คือตัวเลขปลายต้นไม้ที่จับมาคูณกันก็จะมี2 3 4ตัวมีเลข2คูณกัน4ตัวมีเลข3 1ตัวแล้วก็มีเลข5 1ตัวนะครับสำหรับ240นั่นเองนะครับผมพี่ถาบอกเลยพี่ถาเป็นสายแยกตัวประกอบด้วยต้นไม้ไวกว่าเยอะมีประสิทธิภาพกว่าเยอะเลขเยอะๆกูก็แยกไหวยิ่งเลขเยอะๆแต่แยกง่ายเห็นชัดเนี่ยต้นไม้ดีกว่าเยอะครับคุณผู้ชมหรือสักหนึ่งตัวอย่างถ้าไม่เชื่อจงแยกตัวประกอบของ 4,800 ครับ 4,800 ใครตั้งหารยาวนี่คือหารเป็นชาติแต่การมีเลข0 2ตัวเนี่ยหมายความว่ามันคือคูณ100ป่ะเพราะนั้น 4,800 เนี่ยมันก็คือ48คูณกับ101ครับที่เหลือครับมันจะแยกง่ายขึ้นอย่าง48เนี่ยในแม่สูตรคูณก็มีถูกไหม12 4 48โอ้แล้ว12นี่ใครที่แยกตัวประกอบเร็วๆเนี่ย12อาจจะไม่นั่งนึกว่ามันคือ6คูณ2ไม่นึกว่า4คูณ3ด้วยนะแยกเร็วอ่ะมันรู้เลยว่าเนี่ยคือ2คูณ2คูณ3 ถูกป่ะ2คูณ2ได้4 4 3 12แยกกันแบบนี้เลยก็ยังได้อย่าง4เนี่ยก็คือ2คูณ2ครับไอ้เลขร้อยเนี่ยมีสูตร2ตัวร้อยจะเป็นอะไรไปได้นอกจาก10คูณ10แล้ว10ก็คือ2คูณ5ไอ้นี่ก็แยกเป็น2คูณ5แยกปั๊บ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  4,800 อ่ะมาแยกต้นไม้เร็วกว่าตั้งหารสั้นเยอะพี่ถาย้ำอีกทีเว้ยว่าอย่างอันเนี้ยพี่ถาทำในคอมมันก็เลยเรียงตัวสวยเวลาไปเขียนในกระดาษอ่ะมันจะโยโย่น่าเกลียดน่าเกลียดช่างมันไม่ต้องเอาสวยเอาประสิทธิภาพเอาเร็วเพื่อนจุดนี้จะมาสวยแต่ไม่มีประสิทธิภาพเพื่อ นั่นแหละนะครับเพราะนั้นสิ่งที่ยากที่สุดของแยกต้นไม้คือตอนตอบเพราะว่ามันจะมีเยอะก็ดังนับให้ดีนะครับ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัวมีเลข2 6ตัวครับเลข3ตัวหนึ่งแล้วก็เลข5 2ตัวครับก็จะเหนื่อยตอนตอบนิดนึงอ่ะแต่ว่าแยกเร็วกว่ากันเยอะเลยก็จะฝากเลยว่าเวลาแยกตัวประกอบนี่ฝากแยกต้นไม้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแยกต้นไม้เนี่ยมันก็จะมีประเด็นติดขัดอยู่นิดเดียวก็คือตัวเลขบางตัวเนี่ยมันเห็นชัดโดยเฉพาะไอ้พวกลงท้ายด้วย0 0 0เนี่ยมันต้องเอาออกไปได้บ้างแหละแต่ถ้า48แล้วนึกไม่ออกว่าอะไรคูณกันด้วย48เนี่ยเริ่มฟ้องแล้วนะว่าแม่นแม่สุคูณน้อยไปไปฝึกคิดเลขให้เยอะขึ้นด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดใครอยากฝึกเพิ่มเติมยังไงเนี่ยเหมือนเดิมเลยมันมีเวอร์ชั่นเต็มปรับพื้นประถมพร้อมพิชิตคณิตม.ต้นตัวนี้ก็ชั่วโมงครึ่งกว่าชั่วโมงกว่าเนี่ยว่าด้วยเรื่องการแยกตัวประกอบและอื่นๆนะครับผมสามารถไปดูได้ในคลิปนี้เช่นเดียวกันเดี๋ยวพี่ถาแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์เหมือนเดิมถ้าเกิดพี่ถาลืมยังไงก็ทักมาได้นะครับผมจะแปะลิงก์มาให้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องตัวประกอบที่หลักๆเน้นๆเลยจะเอาไปใช้ในการเรียนต่อม.ต้นเนี่ยก็จะอยู่ที่4ประเด็นนี้จริงๆเนี่ยมีบางประเด็นด้วยซ้ำที่อ่อนแอบ้างไม่แม่นบ้างก็ไม่เป็นไรแต่พี่ถาย้ำตรงนี้เรื่องที่ใช้แบบเป็นกิจจลักษณะจริงๆนะ1คือทริคหาตัวประกอบใครไม่เคยรู้ทริคแม่3รู้ไว้ด้วยใครไปรู้ทริคอื่นๆในอนาคตแม่4แม่6แม่8แม่9หรือแม้แต่แม่11รู้เพิ่มก็ดีครูพักลักจำมีประโยชน์ช่วยให้เราหาตัวประกอบจังหวะที่มันต้องใช้เช่นต้องตัดเลขต้องแยกตัวประกอบทริคพวกนั้นมันช่วยเราได้เยอะเหมือนกันถูกไหมครับกับอีกอันนึงก็คือแยกตัวประกอบซึ่งพี่ถาฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคือแยกต้นไม้แต่ตั้งหารสั้นก็ต้องทำให้เป็นนะครับโดยเฉพาะใครที่หารเลขในใจไม่ได้เนี่ยฝากเลยอาจจะต้องฝึกทำเยอะขึ้นนิดนึงค่อยๆทำให้ถูกช้าก็ไม่เป็นไรช่วงแรกๆตะกุกตะกักก็ฝึกทำให้เยอะขึ้นแล้วมันก็จะได้คิดเลขได้แม่นขึ้นไปในตัวแต่ว่าถ้าหลักๆเลยที่ใช้จริงๆจังๆอ่ะทริคตัวประกอบใช้แยกตัวประกอบต้นไม้ควรจะต้องแม่นแล้วก็สาระสำคัญอ่ะมันมาทำเป็นคลิปสรุปสั้นๆถึงมันจะเหมือนมี6ตอนแต่ตอนนึง5นาที5นาทีรวมกันยังไม่ถึงชั่วโมงเลยเนี่ยสาระสำคัญมันอ่ะถือว่าไม่เยอะเว้ยเพราะฉะนั้นใครจะเรียนเลขเก่งไอ้สาระสำคัญที่มันมีแค่เนี้ยก็ควรจะต้องอยู่ติดตัวตลอดไปเหมือนกันนะครับหรือถ้าเกิดลืมยังไงเนี่ยก็สามารถมาดูคลิปสรุปเหล่านี้เพื่อทบทวนได้เช่นเดียวกันนะครับผมเรื่องตัวประกอบพี่ดาคิดว่าไม่น่าจะมีคลิปเพิ่มแล้วนะแต่ก็ไม่แน่ถ้าอนาคตมี EP 7 ก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตไปนะครับแต่อย่างน้อยในคลิปสรุปชุดนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนเจอกันในคลิปสรุปประถมชุดถัดๆไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเจอกันในคลิปถัดๆไปครับอย่าลืมนะครับคิดถึงคณิตคิดถึงพี่ถาครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีน้องๆทุกคนครับบ๊ายบายครับ